ทริปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆล่องขึ้นเหนือเริ่มต้นกันที่จังหวัดสระบุรีเลยค่ะไปเล่นน้ำกันให้ชื่นใจแล้วก็ตามไปด้วยโหนสลิงสุดหวาดเสียวที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่ไร่สิงห์ปาร์คบอกเลยว่าคนที่ชอบความหวาดเสียวชอบความสูงต้องไปลองกันนะเพื่อนๆแถมยังได้ไปพักที่จังหวัดเชียงรายนะคะเป็นบ้านพักสไตล์ฟักทองน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะคะสไตล์แบบแคนยอนเราก็ไปกันที่ปายแคนยอนนะคะทางเดินเล็กสูงหวาดเสียวน่ากลัวมากๆใครกลัวความสูงเน้นย้ำเลยห้ามเดินเลยนะคะเผื่อวูบละ น่ากลัวแล้วก็ตามไปด้วยถ้ำน้ำรอดนะคะอีกหนึ่งสถานที่สวยมากๆอยากเพื่อนๆไปดูกันนะคะส่วนใครที่อยากไปปายนะคะก็อย่าลืมไปแวะที่ร้านอาหารหมื่นลี้กับทางโค้งชันเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบออฟโรดเลยนะคะเห็นไหมหวาดเสียวขนาดนี้เพื่อนๆปิดท้ายทริปนี้กันที่บ้านรักไทยค่ะสวยงามสไตล์จีนยูนานนะคะและเราพักกันที่ไร่เฉินฟงรีสอร์ทค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะเพื่อนๆกับช่อง Kingkong Family และแล้วก็ถึงเวลาต้องโบกมือลาจังหวัดเชียงรายนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ประมาณ3คืนนะคะก็จะมีในตัวเมืองด้วยแล้วก็อาจจะไปเที่ยวแถวแม่แตงด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ต้องออกเดินทางแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะไปเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อกาแฟ ดื่มกันก่อนค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาแวะกันที่สิงห์ปาร์คนะคะก่อนจะเดินทางไปที่เชียงใหม่ก็มา ซื้อกาแฟแล้วก็กินเค้ก สักหนึ่งชิ้น ก่อนเดินทางนะคะทุกคน เย้เพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าที่พักยังไม่ได้เข้าโรงแรมเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวซอยนะคะซึ่งเป็นร้านชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่เลยก็คือร้านข้าวซอยเสมอใจฟ้าหามนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นแบบตอนก่อนที่ขับรถมาโหคนแน่นร้านเหมือนกันนะเพื่อนๆไม่รู้จะมีที่นั่งหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะ โอ้มีหมูสะเต๊ะด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำมะพร้าวแบบขวานเปลือกออกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆเห็นพริกที่ใส่ข้าวซอยเป็นพริกขั่วแซ่บแน่นอน คั่วจนแบบ ดำแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อสั่งไอ้นี่ใช่ไหมเหรอคะค่ะ
มาแล้วนะคะ หมูสะเต๊ะนะคะ ข้าวซอย ข้าวซอยไก่นะคะทุกคน หมูสะเต๊ะนะคะทุกคนไม้ใหญ่มาก ไม้ใหญ่อร่อย เดี๋ยวขอลองชิมข้าวซอยก่อนนะคะ อิ่มแล้วอร่อยมากทุกคน โอ้โห บอกเลยแจ่ม อร่อยมากเลยค่ะ หมูสะเต๊ะไม้ใหญ่มาก <laughs> ขายมากี่ปีแล้วคะพี่
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว20-30 ปีแล้วไหม
ค่ะ
แนะนำเลยนะคะ ร้านข้าวซอยเสมอใจโหหมูสะเต๊ะไม่เคยกินที่ไหนร้านใหญ่เท่าร้านนี้ อร่อยจริงๆเพื่อนๆ แล้วก็ข้าวซอยก็มีข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อนะคะ สามารถเลือกทานได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมตัวไปที่พักกันดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าจะขอเช็คอินเข้าก่อนได้หรือไม่นะคะ ทุกคน อิ่มมากอยากนอน ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้จะเช็คอินได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ได้คีย์การ์ดมาเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปนั่งพักรอแป๊บหนึ่งก่อนรอเวลาเช็คอินนะคะ เรานั่งรอสักครู่ คือตอนนี้หน่อยติดปัญหาคือว่าหน่อยจองผ่าน booking.com มาใช่ไหมห้องพัก แล้วครั้งแรกที่จองเนี่ยคือมันหักเงินหน้าบัญชีไปแล้ว แต่ว่าการจองอ่ะก็คือมันบอกว่ายกเลิกการจองการจองไม่สำเร็จ หน่อยก็เลยกดเข้าไปจองใหม่นะคะ ก็มีการหักเงินรอบที่2นะคะ ซึ่งเงินรอบแรกที่หักไปเนี่ยยังไม่มีการหักคืนเข้าบัญชีหน่อยเลยตอนนี้ก็เลย ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องแบบทำยังไงนะคะ เดี๋ยวพอมาติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วเขาก็บอกว่าต้องติดต่อผ่านทางเอเจนซี่ของทาง Booking ดูนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นที่พักแบบเตียงคู่นะทุกคน เดี๋ยวขอเวลาเพื่อนๆนะคะ ทุกคนอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวคืนนี้ เราจะมีไปกิน เนื้ออร่อยๆกัน เหนื่อย ทุกๆคนนะคะ ตอนนี้หน่อยก็กำลังออกจากที่พักนะคะ เราก็จะไป เที่ยวตลาดกลางคืนกันนะคะ ก็หน่อยเลือกไปเที่ยวที่ตลาด หลังมช.นะคะ ก็จะเป็น แหล่งขายของอะไรประมาณนี้แหละ อย่างเมื่อก่อนคนที่เคยมาเชียงใหม่อาจจะมีตลาดหลายๆที่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นวันอะไรนะคะ เพราะว่าตลาดแต่ละที่จะมีแต่ละวันเนี่ยคือจะเปิดไม่เปิดไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนที่เชียงใหม่ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ต้องบอกว่าคึกครื้นมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีอะไรแบบเต็มไปหมดเลย เราจะมาหาอะไรทานนะคะ ทุกคน เอ๊ะหน่อยแอบเห็นตรงนี้ซอกร้านขายอะไรสักอย่าง อุ้ยเป็นร้านขายอาหารจากจีนน่ะ เดี๋ยวขอลองเข้ามาดูนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นร้านขายอาหารจากจีนเจอแล้ว เพื่อนๆคอไก่ที่ตามหา แฮปปี้มาก ขอรวบก่อน คือแบบเราชอบกินมากทุกคน อันนี้นะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเดินหาดูอย่างอื่นอีกดีกว่า อันนี้พิกัดนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ห้างมายา คือถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยหันหน้าเข้าไปในห้างมายานะคะ แล้วก็ให้เดินแบบซ้ายมือตรงไปเลยนะคะ มายาวๆก็จะมาเจอร้านนี้นะคะ ทุกคน ขายของแบบน่ารักมาก แก้วชาอะไรอย่างเงี้ยก็มี น่ารักไหม แล้วก็จะเป็นอาหารนะคะ ที่มาจากจีนทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ขนมอะไรอย่างเงี้ย พวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยพริก หม่าล่าอะไรอย่างเงี้ย คือมาจากจีนทั้งหมดเลยเพื่อนๆ เยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่ม อันนี้ก็ยอดนิยมนะคะ คนไทยชอบกินมากๆ แล้วก็ตอนนี้ ก็จะมีอื่นๆด้วย ที่เราอาจจะแบบไม่เคยเห็นนะคะทุกคน เลิศมากเลยอ่ะ อันนี้เหล้าอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะ เป็นเหล้าลิ้นจี่อ่ะใน90 บาทเองค่ะเพื่อนๆ เฮ้ยมันคืออะไร นี่นะคะได้ขายของแบบเป็นจีนๆหมดเลยทุกคน อันนี้นะคะคอไก่เที่ยงที่ไหนชอบกินมากๆเลย ในที่สุดนะคะ เราก็ได้มาแล้ว <laughs> ถุงใหญ่มากแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหา ข้าวทานนะคะทุกคน ก็วันนี้เล็งเอาไว้ก็จะเป็นร้านเนื้อล้วนๆนะคะ จะเป็นเนื้อนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ อร่อยมากที่กรุงเทพเขาก็มีหลายสาขาเหมือนกันค่ะ ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านแบบ ซุกี้หม่าล่านะคะ ซุกี้หม่าล่าฉงชิ่ง อันนี้จะเป็นร้านเนื้อล้วนๆนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ด้านร้านเนื้อล้วนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นแบบมีเมนูเยอะมากๆเลยน่ากินหลายอย่างกับเพื่อนๆแต่รอดูกัน มาแล้วนะคะ เมนูใหม่ของร้านเนื้อล้วนๆนะคะ ชื่อว่ามันปูญี่ปุ่น นี่มีเป็นไข่แล้วก็มันปูแบบนี้ก็เดี๋ยวมาคลุกข้าวแล้วก็ทานนะคะทุกคน อันนี้เป็นทรัฟเฟิลนะคะ หน่อยสั่งมาเพิ่มต่างหาก เพราะว่าอร่อยมากๆ อิ่มมากค่ะ อิ่มแทบร้องไห้ <laughs> จุกสุดๆทุกคน อิ่มสุดๆเลยนะคะ ร้านเนื้อล้วนๆนี่จะเป็นเนื้อเกรดแบบเกรดดีเลยนะคะ อร่อยมากๆด้วย เพื่อนๆคะตอนนี้หน่อยมาเดินอยู่ที่ตลาดกาดหน้ามอนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็พอมาเดินจะเห็นว่าอะไรที่มาแบบแตกต่างจากเมื่อก่อนมากๆเลย คือนึกถึงตอน 10 ปีที่แล้วนะคะ ที่มาเดินเนี่ยก็จะ ไม่ใช่สไตล์นี้เลยอะมารอบนี้คือตกใจมาก เพราะว่าเหมือนร้านค้าเนี่ยเขามารวมกันแถวๆนี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ คือจะมีขายของเยอะ มากๆนะคะ โดยเฉพาะร้านเสื้อผ้าสมัยก่อนจะเป็นแบบของกินอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยเสื้อผ้าก็ดูแบบสไตล์แบบ ออกแนว มินิมอลมากขึ้นด้วยนะคะทุกคน ร้านรองเท้าก็โอ้โห หน่อยเคยมาสมัยก่อนเนี่ยจะขายเน้นไปทางพวกของกินนะคะแล้วก็จะมีที่นั่งแบบเหมือนให้เรานั่งกินชาบูอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นตลาดที่แบบขายของเยอะๆไปแล้วนะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่นเชียงใหม่ไปเลยนะคะ มือสองวินเทจนะเพื่อนๆ ร้านขายตุ๊กตาน่ารักมากเลย
งานแท้ทุกตัวเลย
เพื่อนๆตลอดทางที่เราผ่านมาตั้งแต่พะเยานะคะแล้วก็ถึงเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยเราจะเจอน้องหมาน้องแมวเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะมาซื้อเป็นอาหารแบบ snack ให้มันเนี่ยเอาติดรถไปด้วยนะคะเผื่อว่าเราเจอจะได้ให้น้องได้ ของน้องหมาจะอยู่ข้างหลัง นี่ โอ้โหเดี๋ยวนี้ให้หมาได้กัดเลยนะคะเป็นน่องไก่10 บาทเอง อันนี้หน่อยได้มาแล้วนะคะก็จะเป็น แบบ คล้ายๆ เจลลี่อะ รส scallop นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นรสไก่ แล้วก็ได้เป็นอาหารน้องหมานะคะเป็นรสตับ แบบนี้เอาไป2ถุงหน่อยซื้อ4ถุงนะคะทุกคน ได้แล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตลอดทางของเราเนี่ยน้องหมาน้องแมวเยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้มีหมอดูด้วยนะคะหลังหมอหน้ากาดหน้ามอมีร้านหมอดูดูดวง คนรอคิวเยอะมาก ทุกคนคือแบบกาดหน้ามอเสื้อผ้าน่ารักเวอร์ มีเสื้อผ้าขายเยอะมาก คือเอาเป็นว่าถ้าเป็นวัยรุ่นแล้วอยากจะช็อปเสื้อผ้าต้องมากาดหน้ามอเลยอะเพราะว่ามันมีให้เลือกแบบเยอะมากจริงๆทุกคนแบบ กลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งไปเลยแบบจริงจังมากนะคะ
ก็จะเป็นคนอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะขายพวกของกินนะคะทุกคน ทุกคนเราก็เดินกาดหน้ามอกันจนแบบทั่วแล้วนะคะ ก็โดยรวมเลยสรุปถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเดินตลาดกลางคืน เพื่อเน้นการช้อปปิ้งโดยเฉพาะนะคะ ก็ให้มาที่กาดหน้ามอ เพราะว่ารับรองว่าจุใจในการช้อปปิ้งแน่ๆ ราคาถูกแล้วก็ของเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะ พวกเสื้อผ้าแฟชั่นหรือกระเป๋ารองเท้าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหน่อยจบคลิปแค่นี้ละกันพรุ่งนี้เราจะมีไป ป่าสนดอยบ่อหลวงเราจะขึ้นดอยกันไปนะคะ เพื่อไปสัมผัสบรรยากาศว่าข้างบนนะคะ จะอากาศดีเย็นหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันนะคะ